โอเค อ๋อ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft มาวู้ฮู้นะใน part ที่ 2 ของผมนะฮะ และตอนนี้โลกเราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ จากเป็นโลกกากๆธรรมดากลายเป็นโลกสี่เหลี่ยม <laughs> มันก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้วนี่ ก็เป็นโลกที่สวยงามเหมือนเดิมนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกอ่ะ อ๋อ เพิ่งเช้านะ เพิ่งเช้า โอเคครับ แล้วก็จะมาสร้างบ้านใน map นี้กันนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะไปตัดไม้ทำลายป่าแป๊บหนึ่งนะ โอเค ป๊อป พัดแสงจะมีบั๊กเยอะหน่อยนะฮะ ขออภัยด้วย แล้วก็กระตุกเป็นระยะระยะ เพราะว่ามันภาพมันสวยจริงนะฮะ ดูดิฮะ ดูตัดต้นไม้ดิ ตัดสกากเลยนะฮะ เอ้ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว ตัดกันให้เหลือ แม้แต่โคนต้นปลายอะไรเลยนะ เอ้ย มันจะมืดแล้วนี่หว่า ไอ้เชี่ย มันมืดเร็วจังวะเฮ้ย ใส่ ทำวิธีการลงวัดมากเกินไปนะ โอเค ตอนนี้ก็แม่งจะมืดอีกแล้วนะฮะ มันเป็นอะไรที่โคตรเซ็งนะครับ ไป ก็ไปอยู่ในบ้านแสนสุขของเรานะฮะ เอ้ย ไปขุดเหมืองดีกว่านะ ขุดเหมือง นี่ ไฟ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะฮะ เราต้องไปทำการขุดเหมืองอีกแล้วนะฮะ ไป ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ต้องปลูกหญ้าอะไรพวกนี้ด้วย นะ ขุดเหมืองก่อน ต้องปิด ใช้ดินนี่แหละปิด โอเค ปิดนะฮะ ไม่ให้ตัวอะไรเข้ามาเด็ดขาดนะ ถ้าอยากทำมาดีก็ปิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะเข้ามาไม่ได้นะ แต่เราสามารถตีเขาได้นะ ซึ่งก็รู้สึกดีหรือเปล่าวะ มันจะเข้ามาได้ปะ ไม่ได้นะ เราปิดแล้วนะ ตรงนี้ก็ อุ้ย อุ้ย น่ากลัวจัง น่ากลัว ทุบดินหน่อยนะฮะ <laughs> มีเห็นพระอาทิตย์ด้วยนะ <laughs> ไอ้เหี้ย อ๋อ ถ้าเป็นหินไม่เป็นไรนะ แต่เป็นพวกต้นไม้นี่มันจะเป็นแบบ มันจะบั๊กแสงเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวก็ต้อง เขาต้องปรับปรุงวัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการขุดหิน เรื่อยๆดีกว่านะ โอ้โห มาถึงก็เจอ ว้าว เจอแจ็คพอตไฟ โอ้ my god โอ้ my god เนี่ยฮะ ถือไฟแล้วก็ไฟก็จะสว่างตามไปด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าดีมาก ครับ เราก็ได้เจอขุมทรัพย์ เรียกสั้นๆว่าขุมทรัพย์ เป็น หุบเหว เหวนรกนะฮะ ซึ่งต้องมีอะไรดีๆแน่เลยนะฮะ โอ้โห เป็นแมปที่ นับว่าโชคดีมากที่เจอพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ทำการต่อพวกหินลงไป ต่อลงไป frame rate เริ่มตกแล้วครับ โอเค จะมี mod ที่ลื่นกว่านี้อีกไหมเนี่ย วันนี้รู้สึกจะลื่นที่สุดแล้วนะฮะที่ผมเล่นมา โอเค ไปเล่นโหมดสร้างบ้านนะเพราะว่ามันก็ลองว่า mod มันจะลื่นไหม ก็ค่อนข้างจะลื่นอยู่นะทำให้ภาพมันสวยขึ้น ใครไปดู part แรกของผมนะมันจะแตกต่างกันมากเลย <laughs> เอายังไงดีนรกกับสวรรค์ประมาณนั้นนะฮะ ไปสร้างบ้านต่อ สร้างทางลงบันไดไปแล้วเราไม่ต้อง เสียเวลาขุดมงขุดเหมืองอะไรพวกนี้แล้วนะ เราก็ต้องทำการ ปักไฟไว้ตรงนี้นะครับ โอเคแถวนี้มีลงมีเหล็กโอ้ยมันเหมือนบ้าน หลังที่สองของเราได้เลยนะเนี่ย ซึ่งมันดีจังเลย อ่ะปักไปปักไป โอเคถ้าเราเอาออกอุ้ยตรงนี้มืดมากเลยปัก ข้อเสียคือจะไม่รู้ว่าตรงไหนควรปักตรงไหนไม่ควรปักนะครับ คือต้องถืออย่างนี้ไปแล้วก็ เอาไฟไป ปักไว้ปักไว้ปักเสื้อโอเคปักละ ช่วงนี้พวกเหล็กอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรา มาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นTexture Pack นะครับเขาที่ถูกป่าวะใช่ป่ะ Texture Pack ป่ะ ไอ เนี่ย ไอภาพอะ ของมันเป็นของ RPG นะฮะแบบ เหมือนอะไรอะเกมเก็บเวลนะเป็นแบบ ของฝรั่งอะแหละผมไปโหลดมา ซึ่งมันเข้ากับตัว mod นี้มากเลยนะฮะ พอสมควรเลยทีเดียว โอเค ก็ตรงนี้จะทำให้มันวาดอยู่ทำไมวะเฮ้ยโอ้เจ๋ง ก็จะทำการขุดไอ้พวกนี่ไปนะโอเคยังมีบั๊กบ้างอุ้ย แสบตาเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับผมอภัยได้ เป็นบั๊กแสงนะฮะเดี๋ยวเขากำลังปล่อยตัวมาเรื่อยๆตัวพวกนี้หวังว่าการบั๊กจะหายไปนะ โอเค โอ้ยแสบตาชีพเลยโอ้ย แก ก็ part ไหนที่ <laughs> ส่วน part ไหนที่ผมจะเปลี่ยนใจใช้ mod อะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยน <gasps> My God โอ้แมงมุม อุ้ยนัดเดียวตาย แกเอาใหม่ ก็ part ไหนที่ผมจะเปลี่ยนTexture Pack หรือไม่ก็ mod แสงอะไรพวกนี้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ ทำใจไปได้เลยนะฮะเพราะว่าผมได้เปลี่ยนหลายๆเวอร์ชั่น แน่ๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คือจุดหมายผมจะตั้งไว้ที่บ้านที่ต้องสร้างบ้านของผมก่อนสร้างไป นะครับ สร้างให้เสร็จ ประมาณนั้นได้ สร้างเสร็จแล้วก็จะสร้างพวกหมู่บ้าน คือเหมือนโลก RPG ครับ สร้างไม่หมดเลยร้านอะไรพวกนี้ คือสร้างด้วยตัวเองแต่ไม่มีใครอยู่นะ อยู่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดมี อาจจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะ ถ้าผมสร้างเสร็จ คือจะถ่ายคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ทุกคนได้เห็นผมทำพวกบงบ้านแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง นะครับ ก็ป่ะ yes yes แรงอีก แรงพง โอเค ไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้เช้ายังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูอีกที ก็ได้พวกนี้มาถือว่าคุ้มค่ามาก เยอะ เยอะ เยอะอยู่นะ ก็เก็บไว้ เก็บไว้ เหมือง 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 เหมืองสุดแสนจะเฟี้ยวฟ้าว ตรงนี้ก็ต้องทำให้เป็นทางยาว เพราะว่าต้องเอาพวกทรายพวกนี้ออก เอา ไม้ มาทำเป็นโต๊ะคราฟก่อนนะฮะ โต๊ะพูดเพราะนะครับ แล้วก็ ปลดล็อก achievement ไป1ดอกนะฮะ <laughs> achievement แล้วก็ทำอะไรดีกว่านะครับ โต๊ะคราฟนี่ผมรู้สึกจะงงแล้วนะ คือไม่เคยคราฟไง เล่นแต่แบบสร้างบ้านในโหมดสร้างสรรค์ โอเค เรามาสร้าง ที่ขุดนะครับ เพราะว่ามันใกล้พังแล้ว ตามด้วยอะไรดี เดี๋ยวก่อนเอาที่ขุดไว้ตรงนี้ ไฟไว้ตรงนี้ ดินไว้ตรงนี้ ธนูไม่เกี่ยว ธนูไว้นี้ แล้วก็ ที่ขุด ทรายนะครับ ป่ะ เอาทรายมา ทรายมา แซน หรือทราย หัวหิน เป็นมอดไทยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริง ป่ะ โอเค แมป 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 ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เราต้องทำห้องนี้ให้มันใหญ่ๆก่อนนะ เพราะว่าจะได้ทำเป็นแบบ ผมจะทำเป็นห้องใหญ่เลยแล้วกัน แต่คงสภาพเดิมเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำยังไงกับไอ้เจ้า เหวนี่นะฮะ ก็เก็บไอ้พวกนี้ไป มันไม่มีความหมายหรอกว่าผมจะเก็บไว้ทำไมนะฮะ ก็เก็บไปก่อนนะครับ โอเค ไปดูข้างบนว่าเช้าหรือยัง ถ้าเช้าจะได้ออกไปสร้างบงสร้างบ้านอะไรพวกนี้ ใกล้แล้วนี่ ได้ยินเสียงสลามอยู่ข้างบนซอมบี้อีกฮะ พระอาทิตย์ดูไม่ค่อยสะดวก เอ้ย พระจันทร์ดิ พระอาทิตย์พ่อง โอเค ไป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  พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่อยู่นะ พรุ่งนี้วันที่15ผมจะไปดูก็อดซิลล่านะ มาถล่มเมืองกันนะครับ <laughs> โอเค ก็คุณอาจจะได้เห็นคลิปนี้วันที่16นะไม่ก็วันที่15ตอนเย็นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันก็อดซิลล่าเป็นยังไงถ้าเกิดได้ดูนะ ว่าผมไปแต่เช้าเลย นะครับกลัวคนแย่งนะไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้เล่าแบบเห็นเป็นบทเลยนะเว้ยเดี๋ยวมาเล่าดูว่ามันสนุกไหมแล้วกันนะครับ ว่ามันน่าตื่นเต้นหรือเปล่า part ต่อไปนะ โอเค9 นาทีแล้วโอ้โหเร็วจัง ขุดไปขุดไปเพื่อน ตรงนี้ทำเป็นห้องก่อนนะครับ ก็เผลอๆทำเป็น อะไรสร้างสรรค์เยอะแยะนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทำเอาอันนี้ให้มันพังก่อน พังยัง พังแล้วอีกอันนึง โอ้ยังไม่พังเว้ยอึดอึด เรียบร้อยครับ เป็น mod ที่มีประโยชน์นะแผนที่ก็มีนะโอ้โหปิดยังไงไม่รู้นะฮะ กะจะปิดอยู่เหมือนกัน มีซอมบี้เกิดข้างบนนะฮะรู้สึกต้องปักไฟแถวๆด้านนี้ให้หมดแล้วนะฮะ เพราะว่าอันตราย <laughs> ไป ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยมันยังไงเดียวมันแหลกอะเฮ้ย frame rate นี่ตกกระจุยกระจายแล้วออกไปข้างนอกนะฮะคุณก็เห็นอยู่เมื่อกี้ เห็นปะวะ เห็นปะวะไม่รู้อะ โอเค ก็เอาหินนะเอาหินมา เอาหินสร้าง ผมไม่ชอบหินพวกนี้นะไอหินที่ อะไรอะ เนี่ย mod มัน หิน texture pack ตรงนี้หินมันจะแบบเรียบๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่ค่อยชอบ ก็เลยจะทำเป็นหินเอ้ยเช้าแล้วนี่บ้าไอ้บ้าเอ้ย พวกนายไม่เคยบอกเราเลยนะ ว่าเช้าแล้วเพื่อน นายเพื่อนงกไงไปตายใส่บ้าเลย <laughs> คุยกับตัวเองไม่มีอะไรมาก โอเคต้องเดินขึ้นไปนะฮะ ทำไมกูไม่ทำเป็นบันไดตรงมาเลยวะ มันก็น่าคิดนะ เดี๋ยวค่อยทำแหมไม่ต้องรีบนะช่วงนี้ ซอมบี้จะเกิดตรงนี้ป่าวะตอนนี้ซอมบี้เล่นน้ำอยู่นะฮะ โอเค เช้ายัง อะไรยัง อุ้ยเช้าแล้วนี่ อุ้ยเชี่ยวอุ้ยซอมบี้เต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เช้าแล้วฮะ frame rate ตกไปที่14แล้วครับผมตอนนี้ไปอัปเกรดคอมด่วนๆเลยฮะ creeper โห เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไม่ไม่ไม่อย่าระเบิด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  กันไว้กันไว้ฮะกันไว้กันไว้กันไว้โอเค เชียร์ creeper อยู่แล้วอ๋อแล้วมาดูพระอาทิตย์ยามเช้านะฮะ พระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นมาจงขึ้นมาไอ้บ้า เจอพลังของโพซิอุส ทุยไร้สาระไอ้ ไปครับไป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  โดนไปครับซอมบี้ก็ร้อนแรงไปฮะ เสียเปรียบตรงที่พื้นที่ไม่ใช่พื้นที่กว้างแล้วก็ต้นไม้เยอะแล้วก็มีลุ่มน้ำเยอะแยะนะฮะซึ่งซอมบี้จะเข้าไปอยู่ในลุ่มน้ำเหรอเขาเรียกลุ่มน้ำป่ะอยู่ในทะเลอยู่ในน้ำ แล้วก็จะไม่สามารถ มันจะไม่เป็นไรว่างั้นแหละ creeper มันก็อยู่ข้างล่างอีก โอเคครับ ไม่เอาไงเดี๋ยววันนี้ภาพก็สวยกันเลยไปสวยกันไปหรือเปล่า นะบางที ใครบอกว่าดาบตีไม่ได้วะ creeper หายไปไหนอะ โดนแล้วเราจะออกไปว่ายน้ำกัน บักน้ำเล็กน้อยนะโทษที คือดมจำปุ๊บมันเนี่ยมันจะดำไปอย่างนี้เลยมันจะเห็นท้องฟ้าแบบโอ้โหในน้ำนะฮะ ชัดมากแต่ออกมาก็สวยอยู่ดีนะ ไประเบิดในน้ำไป ไป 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 เยี่ยมวู้ฮู้ นะครับ มันจะไม่สมบูรณ์นะไม่เป็นไร สวยเป็นพอแล้วนะครับ เอ้ย โอเคครับ ก็ขอจบเพียงยัง ใจเย็นใจเย็นน้อง โอเคนี่ซอมบี้เป็นเหมือนเดิมนะสลามยักษ์โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย นะเราไปจัดการสลามก่อนนะเพราะว่า เกิดมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ผมชอบเมื่อก่อนนะสลามหายากที่สุดในเกมเหมือน item rare นะครับ แต่ตอนนี้ฮะเป็นการเป็นผีแฟบกากาแล้วก็มีหน้าบูดๆนะ ดูหน้าเดี๋ยว อยากมาแล้วอยากมาแล้ว ฟันฟัน อาจจะเอาไปทำประตูก็ได้นะฮะ อย่าดูถูกไปนะตัวเล็กๆแค่นี้นะฮะแหมลายไม่เบาเหมือนกัน โอเคเราจะมาสร้างบ้านต่อเลยดีกว่า <laughs> โอ้เย่ จะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ ด้วยไม้แล้วกันเพราะว่าเรามีแค่นี้เราก็อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะฮะเฮ้ยทำไม ไม่สว่างเลยอะ ตรงเนี้ยนะ ปักไฟตรงนี้โอเคแต่ถือดิ โอเคตอนกลางคืนแล้วก็ถือไฟอย่างนี้แล้วก็เดินไปได้นะ เสียงอะไรวะเสียงถ้ำนะปล่อยไปนะ โอเค บ้านหลังนี้คือบ้านจุดแรกของเรานะเป็นบ้านที่ พิศวงและทรงพลังนะ <laughs> บ้านที่เราไม่ได้สร้างเองพิศวงเวลา เฮ้ยอุ้ยเจ็บ เนื้อ ต้องหาเนื้ออีกโอ้โหไปทำฟาร์มก่อน อย่างแรกครับดำรงชีวิตรอดคือต้องทำฟาร์มเป็นอย่างแรกนะฮะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่เขาทำกันซึ่งเราต้องมีดินนะครับดินแล้วก็ทำฟาร์มแถวนี้ดีไหม อันนี้ก็ดูสวยงามนะครับทำฟาร์มก็ไม่เสียหายอะไร เอาฟาร์มตรงนี้ละกันเนาะ เราเอาดินมา ผสมผสานตรงนี้นะฮะ ทำเป็นฟาร์มย่อย นะครับ โอเค ทำเป็นฟาร์มทำเป็นฟาร์ม ฟาร์ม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 น้องเคยเห็นฟาร์มเปล่าไม่เคย พูดกับตัวเองละ ช่วงนี้ก็หลอนเล็กน้อยนะ โอเค ฟาร์มทำฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มจะสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนี้พอนะครับ แล้วน้ำแม่งก็ไม่เท่ากันด้วยดิ ไม่เป็นไรมั้งเนาะ โอเค อ้าว เราจะมานี่กัน ผมอยากให้คุณเห็นตอนฝนตกมากเลยนะฮะ โคตรน่าทึ่ง ฝนตกเหมือนจริงที่สุดแล้วครับ mod นี้ แต่ว่ายังไม่สามารถเห็นได้เพราะว่าต้องรอให้ฝนมันตกเอาเองนะ โอเค ทำฟาร์มนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาพวกจงหญ้ามาอีก คลิปนี้ก็ประมาณสัก20 นาทีกำลังดีไหม frame rate อยู่ตรงนี้ก็ตกไปที่ 14 นะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีการปรับให้มัน ดูน้อยลงนะ โอ้โห โอ้โห หายากยากมาก เอ้ย หายากยาก เอ้ย หายาก หายาก ยากมาก ไม่ใช่ดิ หาเมล็ดหญ้าของหญ้าของหญ้าของยากมาก อะไรของกูเนี่ย นะเมื่อกี้ก็ที่ผมพูดไปก็ลืมๆไปแล้ว หลอนหลอน โอเค เราไปปลูกกันเถอะนะ เราไปทำเด็กกันเถอะ ไม่ใช่ เราไป โอ้ เอ้า what the fuck อ๋อ เมื่อกี้ปลูกต้นไม้มันเพิ่งเด้งมา นะ พิศวง อยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค หวังว่าดินคงจะอุดมสมบูรณ์อยู่แถวนี้นะ ไปตัดไม้กันเถอะนะครับ ซึ่งการตัดไม้นี่ก็มันจะเป็นการตัดไม้ที่เยี่ยมมากเลยนะฮะ มันก็คือการตัดไม้อะ กูมาบ่นเลย เดี๋ยวคนดูบอก เฮ้ย นายบ่นอะไรอะ นายเงียบเงียบปากเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย ขออภัยด้วยนะครับ ก็หลอนๆอยู่ เอา เหล็กครับ เหล็ก อ้าว โอเค เหล็ก หินแค่นี้คงไม่พอ ประมาณ 11 ก้อน พอไหม 11 ก้อน อุ้ย ประมาณ 3 ก้อนได้นะ ที่ ไฟอันเดียว 3-4 ก้อนได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นบุญที่ดี ไปตัดไม้กัน อย่างแรกครับ ไปตัดไม้เลย บ้านหลังนี้เราจะไม่ทำอะไรเขานะ เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังแรกของเรา ควรจะอนุรักษ์เอาไว้นะฮะ ไปสร้างบ้านตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็นจุดแรกที่เราจะทำกัน เพราะว่ามันมี จุดเกิดแรกคือเกาะจันเซี่ยวนะฮะ เกาะจันเซี่ยว จะเรียกว่าเกาะเจปังเลยก็ จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันชื่อมันน่าอร่อยเกินไป ไม่พิศวง เกาะจันเซี่ยวแล้วกัน ไป เปิดไมค์ยังวะเนี่ย <laughs> พูดมาตั้งนานเปิดไมค์จบ โอเค โอ้โห โอ้โห บักแสงนี่กระจายนะ ไม่เป็นไรเรา อภัยได้ฮะ อภัยได้ ผมพยายามจะหา mod ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะ ซึ่งมันไม่มีในโลกหรอก ไอ ของที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ก็เลยไม่เป็นไรมั้ง mod แค่นี้ ซึ่ง mod แสงผมมีเยอะมากครับ แน่นอนมีเยอะมากๆ เดี๋ยว part ไหนที่เปลี่ยนใจก็ ภาพพวกนี้อาจจะไม่เห็นอีกแล้ว อาจจะเห็นภาพที่สวยกว่าเดิมหรือไม่ก็แปลกกว่าเดิมไปนะฮะ เสียงวัวว่ะ นั่นแหละที่ผมต้องการนะฮะ โอเค โอเค อ่ะฮะ ได้ไม้มาแล้วนะฮะเราก็จะเอาหินกับไม้มาผสมเป็นบ้าน RPG วันดีว่านายยิ้มทำไมวะไม่ได้ยิ้มเนี่ยจมูกมันนี่หว่าแกะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยแกะสีชมพูอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ จุ๊บที <laughs> เราจะไม่ฆ่าเขาเพราะเราจะเอาขนเขามาทำเป็น ที่นอนนะฮะ บ้านตรงไหนดีนะ ตรงนี้ก็จะดูจะหรูเกินไปหรือเปล่านะ ไว้ตรงนู้น ปกติจะสร้างตรงนี้ไง ไม่เอาเปลี่ยนใจ ไปสร้างตรงที่แกะเขาอยู่ครับ เอ้ยตรงนี้เหมาะมากครับจริง เพราะเห็นเกาะเห็นตรงนี้ด้วยคือต้องตัดต้นไม้ตรงนี้ออกไปนะครับ ขอโทษนะเพื่อนขอตัดหน่อยแล้วกันนี่ไฟดึงดอกนี่ มืดเดี๋ยวมืดอีกฝั่งฟากนึง เดี๋ยวไปถึงตอนกลางคืนอีก ยังไงวะเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินนะผมค่อยตัด part แล้วกันนะ โอเค โอ้ยแสบตาวะเฮ้ย เป็นมอดที่ค่อนข้างจะแสบตานะ โอเค ตัดต้นไม้ให้โกรนไปเลยทีเดียวเชียวนะ เป็นการเล่นที่ดีนะเดี๋ยวอัพคอมแม่งเลยไม่ไหวแล้ว Battlefield นี่เล่นลื่น Minecraft นี่เล่นกระตุกที่เป่งเลย โอเคเรามาเอา นี้เป็นไอเทมอะไรฮะ ต้นกล้าโอ๊ก ชื่อไอเทมของเขานะของชื่อไอเทมไทยนี่แหละ โหตัดตรงนี้นี่คงจะเละ slime ball แถวนี้โอเคปล่อยเข้าไป slime ball นะครับ เขาไม่ทำอะไรเรานะ ตัวนี้ก็จะปลูกแล้วก็ไอเอ้ยตรงนี้ห้ามปลูกดิเพราะเราจะทำส่วนนี้เป็นบ้านนะครับ เอ้ยไม่สวยนะผมว่าไม่สวยตรงนี้ไม่สวยเลย ก่อนจะได้เป็นรูปเป็นร่าง <laughs> ไอ้ เขาบอกว่าวันนี้จะสร้างบ้านยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลย เห็นเป็นไม่เห็นเป็นไกลๆก็เพราะว่าเป็น mod เขานะถ้าเกิดปรับเห็นไกลๆก็แหลกกันชิบหายเลยนะผมก็เลยปรับเป็นอย่างนี้ไปก่อน นะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคที่เดิมดีกว่าเนาะ ตรงไหนดีวะ มันก็ไม่สวยนะตรงนี้ได้แอปเปิลด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพื้นที่ว่าบ้านกันนะ คุณว่าตรงไหนสวยครับ ตรงนี้จะเห็นวิวไม่ค่อยชัดนะ ถ้าเราทำตรงนี้วิวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าเกาะข้างหน้าเขาจะบังเรา ไงดีวะ เขาจะบังเรามิดเลยด้วย ให้กูสร้างเกาะข้างหน้าแม่งเลย ช่างมันนะฮะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ถึงจะไม่เห็นอะไรมากมายก็ต้องสร้างไปเถอะ ตรงนี้ครับเราจะมาสร้างตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ เกาะตรงนี้เลยนะครับ โอเคจะหันหน้าทางไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้เราขอปลูกบ้านแล้วก็วัวตรงนี้ก็ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเรามาต้อนเป็นฟาร์มนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็เราก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปก่อนนะโอ้ยสวยงามครับสุดยอด สุดยอดโอเค สวยงามมาก เจ๋งว่ะ นายมันสุดยอดเพื่อน part ที่สวยงามอย่างนี้ก็อย่าลืมเข้าบ้านทำการบ้านแล้วก็นอนได้แล้วนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยว ก็ วัน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ Minecraft ผจญภัย IceSeed Gamer นะ เกาะจันเซี่ยว โอ้โห ชื่ออย่างยาว เอา Minecraft ผจญภัยพอนะ ก็สวัสดีวัว ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็ มาติดตามชมเอาเองนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลากันลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้ฮู้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ เวลากลางคืนครับ พระจันทร์เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ กดซูมได้ โอ้โห สวยงามนะ โอเคเชี่ยลืมกลับบ้านว่ะ